เก็บเงินยังบ่ทันได้เบิดอยู่
บู
บู
ยักสิได้หลายได้หน่อยซ้ำใด
ย
เอายังนับเงินบ่ทันแล้วอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ว่าก็บ่ทันแล้วแล้วเนาะ
ปานให้นับซอยบ่
พ่อจ่อยยังฟันธงว่าถือครับ ถือตัวนี้ครับ
อืม
ผู้ใดบ่เสียก็สร้างบ่เสียก็บ่ต้องซื้อ
ค่ะ
บ่ต้องซื้อครับผู้ใดบ่เสียบ่ต้องซื้อ
แม่นจ้ะพ่อจ่อย
เดี๋ยวสิว่าพ่อจ่อยเป็นบ้ามันปล่อยแต่เลขตัวเก่าก็บ่ต้องซื้อครับก็บ่ต้องซื้อ
อืม ครับ
แต่ว่าพ่อจ่อยนี่คิดว่าถือแล้ว พ่อจ่อยซื้อมาปิงก็มาจับพ่อจ่อยอีกนั่นแหละเพราะพ่อจ่อยว่าสิพ่อสิว่ามันถือ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตรงๆเลยงวดนี้
ฟันธงเลยติ
ยังบ่
ฟันธงเลยตัวเดียวโคโลเลย
ฟันธงเลย
ค่ะบ่ท่าน
อ่าให้นักตัวเดียวโคโลเลย
มั่นใจคือเก่าแม่นบ่พ่อ
ว่าบ่มันแจงได้ซื้อมาแล้วไหม
ได้
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วฝันว่าน้ำท่วมสองขึ้นล่ะ
บุ้ยน้ำท่วม
ปัดโธ เขาว่าดีกว่าพุ่นตัวนี้
คือว่าได้คักได้แน่แต่ละพ่อจ่อยเป็นจังใด
ได้ ได้คักอยู่
เลขาจนเมียบ้านเอาเงินไปฝาก
ได้ เก็บเงินยังบ่ทันได้เบิดอยู่
บู
บู
ยักสิได้หลายได้หน่อยซ้ำใด
ย
เอายังนับเงินบ่ทันแล้วอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ว่าก็บ่ทันแล้วแล้วเนาะ
ปานให้นับซอยบ่
เลขาเรา
เก้า เจ็ดหก เออว่างหัน
โอ้อันเลขอ่ะ
<laughs> เอ อ
เลขมีที่มา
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 โอ้เมียนอยู่
ค่ะ
เก้าเจ็ดหกเก้าหนึ่งเก้า
แต่ว่า แต่ว่าพ่อจ่อยบ่ออกอากาศดีเก้าเจ็ดหก
เออ
แม่นบ่
แมนครับ
ค่ะ
ที่ให้ เอฟ ซี นะ
อืม ให้แต่แฟนพันธุ์แท้
แมนครับ
เอาเสียบ มันไม่
ผู้ใดซื้อเป็นก็ได้คือเก่าน่ะ
มันเสียบบ่ได้
ผู้ใดซื้อบ่เป็นก็กองก้นกองกอย
แม่นแม่นแม่นก็พอใจน่ะ
มันนี่บ่
เทิงไห้เทิงจม ว่าเจ้าของ
บ่แม่นบ่แม่น
ว่าเจ้าของขี้ไร่ล่ะ
แต่ว่าแม่นคัก
โอ้ยอย่าเฝ้าเด้อโอนเงินมาก็ได้
เ
เว้อ
ขอ
ออโทรศัพท์
ขอออกขอออกยูทูบก็ทักได้ก็ได้ อย่าเฝ้าใจฮ้อน
พ่อจ่อย
เขาอยู่ในถุงกระเที่ยวอ๋อนั่นนี่
พ่อสิบอก อ่ายอดได้บ่น้อได้หลายปานใด
อันใหญ่ครับได้ใหญ่ครับงวดนี้
ได้ไงได้ไง
ได้
ครับ
ได้ โมเมนโมเมนยางต่ำราคา
หลักล้านหลักแสนพ่อจ้อย
ลักเออลักขึ้นไปพุ่นครับ
ลัก
อืม
หกลัก หกลักเจ็ด
หกลัก
ได้ได้
เลข
ลัก
หลายครับ
หกหลักบ่ครับ
ครับได้หลายครับ
โอ
ได้ผู้ใด้ก็ได้หลายเบิดครับแฟนแฟนของปจนี่จะได้หลายเบิดทุกคนครับ
พ่อจ่อยถือทั้งบนทั้งล่างบอกค่ะ
ครับผมทั้งบนข้างล่าง
สามตัวได้บ่ค่ะพ่อจ่อย
บ่บ่บ่เขา
เลข
บ่เขาสามตัว
ค่ะ
เลขเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดเด้
โอ
อืม
เลขกัน
้
เลขมีที่มา
คันผู้หูจักคว่ำเนาะคันผู้หูจักคว่ำพ่อจ่อยปล่อยออกไปเลขที่ให้ซื้อหลายๆนี่คือเก้าเก้าแล้วก็สิบเก้า แล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหกนะ
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละคันผู้ซื้อเป็นก็คือได้เบิดทุกคนคันผู้ซื้อบ่เป็นก็คือว่าได้
แสดงว่า
ว่านี่พ่อจ่อย ฟันธงเลยเลยว่าย่ายนี่ว่าจะขี่ไล่ไล่ว่าซั่น สิไปปล่อยหยังตัวอื่นปล่อยเลขตัวเก่าเราบอก
ย้ายได้เดี๋ยวนี้พ่อจ่อย
ยายเลขา
ย่ายที่เพิ่นเคยมาบอกนี่ล่ะ
โอ้ย้ายที่เคยมาเข้าฝัน
แมนครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นว่ามึงคือขี่ไล่แค่มึงจะไปปล่อยตัวอื่นเด้อว่าซั่น เมื่อนี้พ่อจ่อยก็สิปล่อยตัวเก่าครับ
อืม
เลขตัวเก่าครับ
เป็นเลขฝันบอกพ่อจ่อย
เลขฟันครับ
เพราะว่าเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี้ ว่า
ได้สามมือแล้วครับ
เพิ่นมาบอกว่าจั่งใดก็พ่อ
ได้สามมือนี่พ่อจ่อยซื้อได้สามมือแล้วครับนี่ซื้อมาแล้วได้สามมือแล้วเลขตัวนี้
แต่ต้องงวดบอก
พ่อจ่อยยังฟันธงว่าถือครับ ถือตัวนี้ครับ ถือตัวนี้
ตัวไหนครับ
ตัวเก้าสี่เก้าครับ
อ๋อสี่เก้า
ถือตัวนี่
อืม อืม น้ำท่วมสองคืนซ้อน
สี่เก้าน่ะ
อ่า
เลขเลขติดเลขวิ่งมีตัวใดปกพอจอย
สองกับหนึ่งครับ
สองกับหนึ่ง
สี่เก้าได้มาจังไหนอีพอ
ย้ายมาบอกครับ
เลขตาม
โอ้ยาย
เลขตาม
ย้ายมาบอกครับ
ยายคนเก่าน่ะบ่ครับ
ครับผมที่ที่เพิ่นที่เคยมาบอกพ่อจ่อยนั่นแหละ
เอางวดก่อนมาให้สองเก้าสี่บ่แม่นบ่สองสี่เก้า
สองเก้าสี่พ่อจ่อยก็ปล่อยสองเก้าสี่ครับงวดนี้ ตัวเก้าครับ
อืม โอ้แล้วปล่อยตัวเก้า
อืม
ตามเลขตัวเก้า
อืม
เพราะว่าเพิ่นมาว่าจังใดก็จ้า
พ่อจ่อยยังฟันธงว่าถือสี่เก้าครับงวดนี้
อืม
ผู้ใดบ่เสียก็สร้างบ่เสียก็บ่ต้องซื้อ
ค่ะ
บ่ต้องซื้อครับผู้ใดบ่เสียบ่ต้องซื้อ
แมนจ้าพ่อจอย
เดี๋ยวสิว่าพ่อจ่อยเป็นบ้ามันปล่อยแต่เลขตัวเก่าก็บ่ต้องซื้อครับ
อืม
ก็บ่ต้องซื้อ
ค่ะพ่อจอย
อืม
บาดนี้เลขสองคู่มีที่มานั่นเมื่อใดสิได้พ่อจอย
เลขสองคู่นี่ประมาณสามสี่มือเนี่ยห้ามือคันย่างโดนบ่เกินนี้
ค่ะ
เลขที่มา
ค่ะงวดว่างหันเลข
มันหลุดครับ
สองคู่มีที่มาหลุดเนาะ
หลุด เลขเข้าบ่เขาครับ
ค่ะ
เลขเข้าซี่กับหาบ่เขาครับ
อืม
นั่นแหละมันเลยหลุดซี่เก้าแล้ว
มาเข้าเลขฝัน
มันเขาเลขฟัน
กับเลขอ่ารับ
เลขที่มาเลขที่มาเขาเข่าครับมาเก่าครับเขามาเก่าเขาเข่าอยู่
ค่ะ
ก็เลขเข้าบ่เข่าครับ
อ๋อเฮาที่เฮาเอาไปจับคู่ใส่หาเก้าสี่เก้าแต่เราเลขมาตัวเดียวเก้าอะนะเขา
แม่นครับ ฟังพ่อจ่อยเว้าดีๆขั้นเพียขึ้นเพียลงเด้อ พ่อจ่อยนี่สิมักตัวนี้กับตัวนี้เพียขึ้นเพียลง ตัวนี้เป็นเลขปีงจับขาพ่อจ่อย ตัวนี้เป็นย่ายย่ายซื้อสี่บอกเบิ้งไม่ยิ่งครับตัวนี้ พ่อจ่อยฟันธงว่าเลขสี่คู่อยู่นี่ถือคู่หนึง อืมแต่ว่าพ่อจ่อยสิสี่ถือว่าว่าสี่เก้านี่เป็นตัวเป็นตัวฝึก ฟันธงให้เลย ผู้บ่มีเงินไป ฟาดเลยครับ ฟาดเลยมีลอตเตอรี่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่เขาได้ครับ
ค่ะ
พ่อจ่อยฟันธงให้ คือยายเพิ่นมาบอกเน้นให้พ่อจ่อยพร้อม อย่าไปปล่อยตัวอื่นเพิ่นบอก ปล่อยเลขตัวเก่าที่มึงปล่อยออกไป อย่าขี่ไล่ไล่ว่าซั่น อาจเราสิมาตัวพ่อจ่อยก็ได้อาจพ่อจ่อยสิตัวพี่น้องเบิดประเทศไทยนี่ก็ได้
ค่ะ
มันก็บ่แน่นอน แต่ว่าพ่อจ่อยนี่คิดว่าถือแล้ว พ่อจ่อยซื้อมาปิงก็มาจับพ่อจ่อยอีกนั่นแหละเพราะพ่อจ่อยว่าสิพ่อสิว่ามันถือ จับเต็มขาเลยเลือดแดงจึ้งครึ่ง ทึ่งตกออกทึ่งนั่น น้ำมากสองขึ้นพ่อจ่อยฝันน้ำมากสองขึ้นครับ
อืมถ้าฟันแบบนี้
คือคือโศกครับโศกง่ายสิมาครับ
ค่ะ
ครับ
อ
โศกง่ายสิมาครับเงินค้ำสิไหลของเฮี้ยนเขาสั้นครับ
ืม ค่ะ
คนสิถือเลขหลายครับ
เขียนก่อน
คนสิถือเลขหลาย พ่อจ่อยคือเออคืองวดมาหันคนสิถือเลขหลาย
งวดว่างหันบ่
คือเพิ่นมาเน้นให้แล้วคันเฮาบ่ซื้อคันเฮาบ่เสียเขานี่เขาก็เคยบอกเขาถืออยู่จังซี่คันบ่เสียก็ก็บ่ได้คือพ่อจ่อยก็ต้อง อยู่นำเพิ่นจังซี่ล่ะอยู่นำเพิ่นคันเพิ่นมาบอกเฮาก็บอกพี่น้องไป
ค่ะ
คันผู้ใดบ่มัก คันผู้ใดว่าพ่อจ่อยขี้คุยโอ้ยมึงไปเสียมันมาหาหัวล้านมันขี้คุย ก็บ่ต้องซื้อ ก็บ่ต้องเสียพ่อจ่อย ก็เบิ่งไว้ซื่อๆครับเลขออกแล้วยังค่อยเต้นก็ได้ดอก อืม พ่อจ่อยนี่บอกว่า ซีเก้านี่เป็นตัวเต็งเป็นตัวหนักเลย
ตัวนักเนาะสีเก้า
อ่าซีเก้านี่เอาเลยครับ ตัวอื่นพิจารณาบ่พิจารณาก็แล้วแต่ผู้เงินหน่อยครับ ผู้เงินหน่อยเฝ้าไปเลยครับเฝ้าไปเอา ลอตเตอรี่อยู่ไสมีกวดเอาเลย พ่อจ่อยบอกเลย ลอตเตอรี่มีอะไรกวดเลย อันนี้ในความเชื่อของพ่อจ่อยคือพ่อจ่อยเคยบอกเลขมาคืองวดบางหนึ่งอ่ะล่ะ
ครับ
อ่า งวดนี้ยังคักก็งวดก็งวดบางหนึ่งอ่ะอีก งวดนี้ คือพ่อจ่อยนี่อยากให้พี่น้องถือเลขหลายๆอยากให้มีความสุขครับ เขาหน้าปลาแล้วผู้ใดก็ดีเบิดครับช่วงนี้ เขาหน้าปลาแล้วครับ สิบ่ให้ คนที่ ผู้ใดบ่เคยถือจังซี่ให้มาหาพ่อจ่อยโดยตรง
ค่ะ
พ่อจ่อยสิซ้ำใส่หัวก็ได้
ครับ
อืม คันบ่เสียแล้วก็แล้วไปคันมาหาพ่อจ่อยแล้วนะ เพราะว่าเลข เลขนี่พ่อจ่อยนี่บ่บ่ย่านผู้ใดรวยครับบ่ย่านผู้ใดรวยครับผู้ใดสิรวยรวยไปครับ อืมให้รวยรวยเฮงๆเลยตัวเดียวโคโลเลย นี่อาจมันสิมาเทิงสามตัวก็ได้ อ่า เลข เพิ่นมาสี่เนี่ยมันต้องถือมันต้องถือตัวใดตัวหนึ่งในเลขสามตัวนี่
สามตัวตัวใดก็พ่อ
สองสี่เก้า เลขที่มันมาเลขที่มันมานี่มันสิมีที่มาอยู่มันมีอยู่ย่ายนี่สี่ใส่ไม่ยิ่ง
ครับ
อืมไม่ยิ่งก็บ่ใส่เขานางเฮี้ยงกันอยู่ ตอนน้ำท่วม พ่อจ่อยก็เลยเอามาใส่กับเลขจับขาปิ่งจับขาพ่อจ่อยมันก็เลยเป็นหลายตัวที่แรกเนี่ยพ่อจ่อยว่าสิปล่อยหางเดียวซ้ำสิปล่อยแต่สี่เก้ากับสองสี่เก้าเท่านั้น อันนี้พ่อจ่อยยันมันพลาดคือว่าพ่อจ่อยนี่สิตีเอาในความฝันเบิด ในสองคืน ซื้อเลขมาแล้วนี่ดีใจห่มๆครับ ดีใจหลายคือว่าฝันว่าน้ำท่วมน้ำหยังเนี่ย คือท่วมนี่น้ำท่วมนี่เข้ามาคนสิถือเลขหลายครับ
อืม
งวดที่มานี่ครับคนสิถือเลขหลายก็งวดบางหนึ่งอีกครับ
ค่ะ โอ้
พ่อจ่อยเสียไปยังสั่น น้ำไหลไปใส่ถือไปว่างหันครับ
โอ้
อืม อันนี้เป็นความเสียของพ่อจ่อยเด้อผู้ใดบ่เสียก็สร้าง
ค่ะ
ฟาดมันโลดเฝ้าไปเอา ลอตเตอรี่อยี่ใส่เขาพ่ายไปมีเก้าซี่อยี่ใส่ฟาดมันเบิดเลยเอามันเจียงคึกรถ
ให้ฟาดเก้าซี่มันบ่พ่อจ่อย
เออเก้าซี่ตัวเดียวหัน ซี่เก้าตัวเดียวหัน
เก้าสี่สี่เก้าเอาหยิบเอาเลย
อืม เอารถ
ค่ะ
อยากมันสิแมนบ่แมนก็ลองเบิ่งครับ คันมันแมนคันผู้ใดเก่งคันผู้ใดกล้าคันผู้ใดใจไง อาจผู้นั้นสิรวยครับ แล้วพ่อจ่อยก็ยังสิฟาดมันจนเบิดทุงกันเที่ยวเลย
ใส่ถุงกระเที่ยว
มันสิ เออมันสิเป็นหยังกับเรื่องของมัน เรื่องของเธอละเลขตัวเดียวนึงไหม้
โอ พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นมีหอกแล้วเนาะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าย่านเด้อล่ะ ให้ถึงให้ถึงก็เที่ยวเลี้ยงไปใส่ก็อย่าเฝ้าย่านก็อย่าเฝ้าอันขายเอาเงินซะก่อน <laughs> ว่ากูขิวมึงได้มันว่า คือคุยได้หรอมันว่า
อืม
เอ้า อันพวกเรามักโอ้ย ไปจ้อยเราปล่อยแต่เลขตัวเก่าอย่าไปซื้อมันเราเราเป็นบ้าแล้วก็อย่าอย่าซื้อ
ฟาดตัวใดก็พอทุ่มหมดมีแม่นบ่
โอ้ยมันมีหรอกซี่เก่าฟาดมันลงไป ซี่เก่า ตัวกันกับตัวตัวใหญ่เบิ้งได้เจ้า พ่อไปเหยียบไว้ได้เจ้า กันขั้นเจ้าบ่ไปเหยียบไว้คนสิเหยียบไฟ
บอกยายแม่นบ่ค่ะ
ยายนี่ก็คือยายบ่มีตัวตนเนาะ
เขาเขาสิเหยียบ เขาสิเหยียบไฟได้ใหญ่ เจ้าต้องไปคัดขวางไว้ ต้องไปบอกเขาว่าออกตัวนี้
ต้อง
บอกยายไปเหยียบเลขไว้แม่นบ่
แม่น
อืม
ไว้มาบอกแล้วก็ต้องไปเหยียบไว้ตัว